ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องพระอุบลวรรณาเถรี ถูกนันทะข่มขืน มัทุวามัญญตีพาโล ยาวะปาปัง นะปัญจติ ยถาจะปัจจตีปาปัง อัฏฐทุกขัง นคัจฉติ เมื่อบาปยังไม่ให้ผล คนพาลย่อมเข้าใจว่า บาปเป็นดุจน้ำผึ้ง เมื่อใดที่บาปให้ผล เมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบทุกข์ ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องพระอุบลวรรณาเถรี นางอุบลวรรณาเป็นธิดาของเศรษฐีในกรุงสาวัตถี นางมีผิวพรรณเหมือนกลีบดอกบัวเขียว มารดาบิดาจึงตั้งชื่อว่าอุบลวรรณา อุบลวรรณาผู้มีผิวเหมือนดอกบัว ความงดงามของนาง เลื่องลือไปไกล พระราชาและบรรดาเศรษฐีทั่วชมพูทวีป ต่างส่งคนมาสู่ขอ เศรษฐีผู้เป็นบิดาลำบากใจมากเพราะไม่อาจทำตามใจของทุกๆคนได้ จึงถามนางว่าลูกจะบวชไหม นางได้ฟังคำนี้แล้ว รู้สึกเหมือนถูกน้ำมันเย็นรดศีรษะ เกิดความรู้สึกสดชื่น เอิบอาบหัวใจ เพราะความที่นางเป็นผู้มีภพนี้เป็นภพสุดท้าย จึงตอบตกลงทันทีว่าลูกจะบวชค่ะ บิดาจึงนำไปบวชในสำนักของภิกษุณี หลายวันต่อมานางอุบลวรรณาภิกษุณี มีหน้าที่ต้องดูแลโรงอุโบสถ สถานที่ทำสังฆกรรมของภิกษุณี ท่านเข้ามาตามประทีป กวาดถูสถานที่ ได้มองเปลวประทีปบ่อยๆ ก็ได้นิมิตในเตโชกสิณ กำหนดนิมิตไปจนบรรลุรูปฌานและใช้ฌานเป็นบาท เจริญวิปัสสนาแล้วบรรลุมรรคตามลำดับ บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่และอภิญญาทั้งหลาย ในการนั้น พระศาสดายังไม่ทรงห้ามภิกษุณีอยู่ในป่า พระอุบลวรรณาจึงเข้าไปในป่าอันทวัน พำนักอยู่ในกระท่อมที่ชาวบ้านสร้างไว้ ซึ่งมีเตียงนอนอยู่ในนั้นด้วย ถึงเวลาบิณฑบาตก็เข้าไปในกรุงสาวัตถี ฉันแล้วก็กลับมายังกระท่อม ครั้งนั้นนันทมานพเป็นลูกของลุงผู้เคยหลงรักนางอุบลวรรณา รู้ข่าวว่าพระเถรีอยู่ในป่าคนเดียว จึงเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงก่อนที่พระอุบลวรรณาจะกลับเข้ามา เมื่อท่านกลับเข้ากระท่อม สายตายังไม่ชินกับแสงในกระท่อม นันทะก็ออกจากใต้เตียง ปลุกปล้ำข่มขืน แล้วหนีออกมาได้ไม่ไกล แผ่นดินไม่อาจรองรับเขาได้ต่อไป ได้แยกออกเป็นช่อง เขาตกลงจมหายไป ตายแล้วเกิดในอเวจีมหานรก พระอุบลวรรณาได้แจ้งเรื่องถูกข่มขืนให้ภิกษุณีทั้งหลายทราบ พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้ว ตรัสกับภิกษุณีทั้งหลายว่า ผู้ใดเป็นคนพาล ทำบาปกรรมแล้ว มีใจยินดีร่าเริงเบิกบานมากขึ้น มากขึ้น เหมือนคนได้กินของรสหวาน แล้วตรัสภาษิตนี้ มัทุวามัญญติพาโล ยาวะปาปัง นะปัญจติ ยถาจะปัจจติปาปัง อัฏฐทุกขัง นคัจฉติ เมื่อบาปยังไม่ให้ผล คนพาลย่อมเข้าใจว่า บาปเป็นดุจน้ำผึ้ง เมื่อใดที่บาปให้ผล เมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบทุกข์ อธิบายพุทธภาษิต คนพาลทำอกุศลกรรมอยู่ ยังเห็นกรรมชั่วเป็นดุจน้ำผึ้ง คือ เหมือนน้ำหวานเพราะน่าใคร่น่าชอบใจ ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผลในปัจจุบันหรือในสัมปรายภพ แต่เมื่อใดที่บาปให้ผล คนพาลถูกลงโทษด้วยอาชญาต่างๆ ในปัจจุบันหรือประสบทุกข์ใหญ่ในนรกเป็นต้น อันเป็นสัมปรายภพ การนั้นคนพาลย่อมเข้าถึงคือประสบได้แก่ วกะ เข้าหาทุกข์ที่เคยเข้าใจว่าเป็นน้ำหวาน ต่อมามหาชนสนทนากันว่าพระอรหันตขีณาสพน่าจะยังยินดีในกาม ไม่ใช่ไม้ผุหรือจอมปลวกนะ พระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พระขีณาสพไม่ยินดีในกาม ไม่เสพกาม ไม่ติดกาม กามไม่ซึมซาบ เหมือนน้ำไม่ซึมซาบใบบัว ตกไปจากใบบัว และเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ตั้งอยู่บนปลายเหล็กแหลม ทรงปรารภถึงอันตรายที่จะเกิดแก่ภิกษุณีทั้งหลาย จึงทรงให้พระเจ้าปเสนทิโกศล สร้างเสนาสนะในพระนคร ให้เป็นที่อยู่ของพวกภิกษุณี ภิกษุณีจึงต้องอยู่ในละแวกบ้านเท่านั้น คติธรรมความรู้ เมื่อยาพิษในน้ำผึ้งยังไม่ออกฤทธิ์ คนก็ยังคิดว่าตนกินน้ำผึ้ง เมื่อบาปยังไม่ส่งผล คนพาลก็ย่อมเห็นบาปว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ